เช้าวันนี้ปั่นชมวิวครับบรรยากาศเย็นสบายในช่วงยามเช้าๆ ประมาณ 7 โมงเช้านะครับ ริมแม่น้ำโขงครับที่นี่ นครพนมนะครับนครพนม เมืองงามชายโขง ติดกับสปป.ลาวนะฮะฝั่งนู้นคือเมือง คำม่วนนะฮะแขวงคำม่วนของสปป.ลาว ก็จะเห็นแนวทิวทัศน์สวยงามตลอด ริมแม่น้ำโขงนะฮะ ได้มีการจัดทำเป็น ช่องทางของ จักรยานนะครับ ผู้ที่ชื่นชอบการปั่นจักรยาน มาออกกำลังกายหรือจะปั่นจักรยานเพื่อการท่องเที่ยวก็สามารถที่จะ มา สัมผัสบรรยากาศสวยงามยามเช้าหรือตอนเย็นหรือช่วงไหนๆ ที่นครพนมได้ตลอดนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็น เสาไฟฟ้าแสงสว่างนะฮะ น่าจะเป็นเสาเรือ สุพรรณหงส์นะฮะเนี่ย ตลอดแนวเลยนะครับออกแบบได้อย่างสวยงาม สองข้างทางก็จะมีวัดวาอารามเก่าแก่ สวยงามนะอย่างภาพที่เห็นก็คือวัดกลางนครพนมนะครับ นี่คือเมืองศรีโคตรบูรณ์นะครับชื่อเก่าของนครพนม เมืองศรีโคตรบูรณ์นครพนมครับ ก็จะยังคงเห็นบ้านเรือน แบบโบราณเก่าแก่ที่ยังคงอนุรักษ์ไว้อยู่นะ แต่ค่อนข้างน้อยนะครับ ซึ่งนครพนมก็จะเป็นเมืองเก่าแก่ อีกเมืองหนึ่งของภาคอีสานที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน เนี่ยมีร้านอาหารมาบริการ สำหรับผู้ที่จะมาทานอาหารเช้าที่บริเวณริม โขงที่นี่ด้วยนะครับ ที่นี่ขึ้นชื่อก็คือข้าวเปียกเนี่ย หรือว่าก๋วยจั๊บนั่นเองครับ มาถึงวัดมหาธาตุนะครับ ที่นี่คือวัดมหาธาตุ ก็เป็นวัดเก่าแก่ เอาละครับขออนุญาต จบทริปนี้ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ทริปหน้า ในช่อง YouTube Channel ครับ